ทำไมที่ถึงกลับมาไทยแล้วถึงยังแบบว่าอยากทำอาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เหมือนเดิมทำไมเลือกที่จะยึดอาชีพเดิมคะ
ผมเรียกเป็นธุรกิจดีกว่าเนอะไม่เรียกเป็นอาชีพเพราะว่าถ้าเรามี
ธุรกิจ
mindset จะทำนายหน้าเนี่ยเราควรคิดว่าเราเป็น ภาษาอังกฤษเรียกว่า entrepreneurship ก็คือการคิดแบบนักธุรกิจ
อือหือสุดยอดมากเลย
นะครับไม่ใช่การคิดแบบเป็นลูกจ้างทั่วไป
ค่ะ
ถ้าเกิดเรารายได้ดีบริษัทเราก็ได้ดีด้วยเหมือนกับเป็น profit sharing การ ประกอบการร่วมกันมีผลกำไรร่วมกันนะครับแล้วก็
ค่ะ
ขอเท้าความก่อนว่าแต่ก่อนเนี่ยทำ เริ่มต้นตอนที่ทำเนี่ยคือทำ บริษัทแบบไม่มีแบรนด์ ก็ทำมั่วๆซั่วๆอยู่ปี2ปีซึ่ง จับต้นชนปลายไม่ค่อยถูกเพราะเป็นบริษัทเล็กๆนะครับมีพนักงานแค่ 3-4 คนก็เรียนรู้กับเพื่อนๆแต่ว่า รู้สึกปีนั้นขายได้แค่ประมาณหลังหรือ2หลังนะครับภายในปีแรกทั้งปีนะครับ
โอ้โห
ไม่ใช่ต่อเดือนนะครับทั้งปีนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปีที่2ก็ยังไม่เข้าที่เท่าไหร่นะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าไม่ไหวแล้วเราต้องหา ทางเลือกใหม่ก็คือตอนนั้นมี2 option ก็คือ1จะทำต่อไหมหรือว่า2จะกลับไป หางานบริษัทนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าผมทำรายได้ขายได้2หลังต่อปีเนี่ยผมไปทำงานที่แมคโดนัลล์ดีกว่ามีอาหารกินฟรีนะครับ
อืม
<laughs> แล้วก็อาจจะได้เงินเยอะกว่า
ค่ะ
ก็เลยโอเคก็เลยตัดสินใจมา เลือกแบรนด์นะครับของที่ออสเตรเลียนะครับแล้วก็
ค่ะ
หลังจากนั้นปุ๊บได้แบรนด์ก็มี support เรื่อง training เรื่องเทคโนโลยีทั้งหลาย ก็คือหลังจากปี3ปี4เนี่ยเราเห็นว่ายอดขายเราพุ่งขึ้นแบบ3เท่าหรือ4เท่าเลยนะครับ จะขายได้ปีละ2หลังปีนั้นขายได้เกือบ10หลังในปีที่3แล้วพอที่ปีที่4ปี5ก็ยอดก็ขึ้นไปขึ้นทุกปีครับผม
อืม ค่ะ อืมเรียกได้ว่าติดลมเลยนะคะพอมีแบรนด์แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือคนรู้จักเราเยอะขึ้นช่วงแรกเนี่ยกลับมาปี
เยอะเลย
2015 เนอะตอนที่ผมกลับจากออสเตรเลียก็
ค่ะ
คิดว่าจะช่วยธุรกิจที่บ้านเพราะที่บ้านมีธุรกิจนะครับในช่วงนั้นแต่ว่า ก็เป็นแค่ธุรกิจแบบเล็กๆเป็น SME นะครับก็ ด้วยภาวะเศรษฐกิจโลกโดยรวมก็อาจจะโดน ประเทศเพื่อนบ้านประเทศคู่แข่งนะครับประเทศจีนและการ เข้ามาตีตลาด ทำให้ธุรกิจเราก็ไปได้ไม่สวยมากนักนะครับ
ค่ะ อืม
ผมก็เลยคุยกับคุณพ่อคุณแม่ว่าอย่างนี้ผมไม่ทำดีกว่าเพราะว่า อยากทำอะไรที่ตัวเองถนัดเพื่อเป็นไปในหน้าเนี่ยเราน่าจะถนัดที่สุดแล้วนะครับก็เลย
ค่ะ
ตัดสินใจหาบริษัทที่จะทำนะครับ ก็เลย ได้มารู้จักกับบริษัท RE/MAX ครับผม